กันเลยนะครับ วันนี้นะ เราจะมา ถ่ายคลิป reaction ตามที่ผมบอกไว้นะ แต่ก็ ยังไงอะ คือแบบว่า ไม่ค่อยได้ ทำก็เลย ประมาณ 2-3 สัปดาห์เลยมาทำนะครับ อันนี้เป็น part ล่าสุดนะ Skibidi Dop Toilet ตอนที่ไม่ใช่ตอนดิ เป็น episode ที่ 57 part 2นะ ผมจะบอกว่า เห็นหน้าปกก็รู้เลย นะ เรามาดูกันนะ อันนี้เป็น ภาพเก่านะ ตอนเก่า อันนี้ตอน part 1พี่เทเราตายแล้ว ยังไม่ตายดิ นี่ความเก่งกาจนี่โคตรเท่โคตรตูม ทุกคนลองไปย้อนดูนะช่องดาวกระปุงนะ นัวเนียมาก part นี้ ไป ทุกคนผมคิดว่าตาย พี่แกโคตรอึดก็จะโดนปะไม่โดน TV Woman สวัสดีครับ พี่คนนี้เขาสุดยอดแล้วนะ มาทำไมนะ ไอจีแมนอัปเกรด เวอร์มากค่ะเนี้ย เฮ้ย หาย แต่เขาไม่น่าแมนเลย โวยวายทำไมฮะ เจ็บไปหนึ่งทีนี่ เฮ้ย พี่ Speakerman Titan Speakerman พี่เขากลับมาแล้ว สวัสดีครับพี่ พี่โดนยึดร่างไปนานพี่รู้ไหมเนี่ย พี่เขาจะมา โคตรอึดตัวนี้ยอมรับเลย เยี่ยม เดี๋ยวเรามาดูใหม่ อีกครั้งหนึ่ง นะ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้จะเป็น ครั้งวิเคราะห์ มันจะมีป้ายอะไรติดเปล่า เอฟเฟกต์แบบโคตรดี นี่ผมรู้สึกว่ามันมีป้ายอะไรอ่าน ผมสังเกตนะ Cameraman มีปืนทุกตัว โอ้โห ผมรู้สึกว่าในนี้ไม่มีป้ายอะไร หรือว่ามีวะทุกคน ไม่มีป้ายอะไรทุกคนอันนี้ พี่จะสุดยอดจริง โอ้โห ผมดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อฉากเนี้ย คือแบบ พี่แกก็เปิดตัว มายังไงอะ เปิดตัวมาก็เท่อยู่แล้วอะคือสุดยอดอะ ก็แปลว่า ตอนนี้ครับ ฝั่ง Cameraman ได้เปรียบ กลับมาได้เปรียบอีกครั้ง นะครับทุกคน โอ้โห สุดจริง สุดจริง คือแบบ ยังไงอะ ผมไม่รู้จะพูดออกมาเป็นยังไงอะทุกคน ลองไปดูคลิปพี่คนนี้ได้นะเนี่ย พี่คนนี้เขาอธิบายดีมากนะ ลองไปดูทุกคน ลองไปดู สนุกคลิปพี่เขาเนี่ย
Let's go!
ก็อันไปว่าลองไปหาดูกันเองนะครับ เผื่อทุกคนเนี่ยจะได้เห็นหลักฐานอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ ส่วนผมคิดว่า TV Man อาจจะกลับมา TV Man อาจจะกลับมาในร่างใหม่ เพราะว่าหายตัวไปนานมากทุกคน TV Man หายตัวไปในไททัน TV Man นะครับ หายไปในตอนที่ 47 48 เอ้ย 48 ครับทุกคน ไม่ใช่ 48 ดิครับ 47 หายไปตอน 47 อันนี้ตอนที่ 57 แล้ว ผ่านมาประมาณ 10 กว่า part หรือว่าไม่กี่ part นี่แหละทุกคน แต่ผมเชื่อว่า TV Man พี่แกจะกลับมาได้แน่ นะครับทุกคน ก็ รอชมตอนที่ 5 ตอนที่ 5 7มี part 3ไหมไม่น่ามี รอไปดู58นะครับ เออ58ลองไปดูเผื่อจะ แบบว่า ผมแนะนำช่องดาฟักบูม โปรโมทครับโปรโมท โคตรดีผมบอกให้ มันคือซีรีส์ที่ ทำเป็นแบบ คลิป1 นาที1 นาทีอะ คือยังไงอะเป็นนาทีหมดเลย แต่มันก็มี คลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปรวม คลิปรวมทั้งหมดในซีรีส์หนึ่งเป็นซีรีส์นะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้